เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา นางสาวลัดดา แซ่ลี้ รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ให้สัมภาษณ์ประเด็นการรับสิทธิการรักษาโควิด สิบเก้า ของผู้ประกันตน และโรงพยาบาลที่รองรับผู้ป่วยหนักสำหรับผู้ประกันตน
เราจะประชุมกันวันนี้วันที่ยี่สิบสองนี้นะคะแล้วก็วันที่ยี่สิบห้าเราจะเข้าคณะกรรมการแพทย์เพื่อที่จะพิจารณาว่าแนวทางการรักษาให้ความช่วยเหลือผู้ประกันตนเรื่องการติดโควิดเนี่ยจะทำแนวทางไหน ถ้าถ้านอนถ้าเป็นสีเหลืองหรือสีแดงเข้มนี่นะคะก็จะมีวิธีการรักษาที่เขาเรียกว่าหกศูนย์แปดอะไรเนี่ยที่เป็นความจำเป็นในการรักษาก็จะมีเตียงระดับหนึ่ง สอง สามอะไรให้เราก็จะมีค่ารักษาให้โรงพยาบาลที่เข้ามาทำ เอ็ม โอ ยู กับเราคือโรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์ของเขานั่นแหละค่ะที่เราจะจ่ายเพิ่มให้เขาก็ได้รักษาตาม ที่เขาเลือกอยู่แล้วว่าโรงพยาบาลไหนแต่อันนี้เรา top up ให้โรงพยาบาลที่รักษาเรื่องโควิดโดยเฉพาะค่ะ